พี่เต๊อะทำวงการนี้มาเกือบ10 ปีนะทรัพย์ที่คัดมาคือทรัพย์ที่ดีให้กับนักลงทุน
ผมนะสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมนะครับตัวแทนทีมงานของโค้ชเต๊ะขายฝากนะครับพี่เอกนะครับมารับขายฝากที่กรมที่ดินจังหวัดสมุทรปราการนะครับได้มีโอกาสสัมภาษณ์นายทุนพี่เจี๊ยบครับผมสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีอีกรอบค่ะ <laughs> โอเค
พี่เจี๊ยบรู้จักกับทางโค้ชเต๊ะยังไงครับถึงเข้ามารับท่าน
อ่าคือรู้จักกันมาอยู่ในคอร์สสัมมนาของอสังหาค่ะชื่อว่าคอร์ส RTC เนาะก็เรารู้จักกันประมาณสัก 5-6 ปีแล้วก็มีทำขายฝากประปรายแต่ตัวเราเองอะเรายังไม่ได้อยากจะเข้ามาในวงการนี้เพราะว่ายังไม่ได้รู้จักอะไรมากเข้ามาทำกับพี่เต้จริงๆเนี่ยประมาณ 3-4 ปีที่แล้วมาดูว่าพี่เต้หาทรัพย์ยังไงแล้วก็พี่เต้แบบคัดกรองทรัพย์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าพี่เต้อะน่าจะคัดเลือกทรัพย์ดีๆมาให้เราได้โดยที่เรารู้สึกว่าถ้าเป็นทรัพย์ปุ้นน่ะติดดอยเราทรัพย์ก็คงไม่ติดมือเราแน่นอนอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ครับ อ๋อ ใช่ใช่ใช่พอจะบอกได้ไหมครับว่าลงทุนกับทางโค้ชเต๊ะไปกี่ทรัพย์แล้วครับผม
คร่าวๆก็จะประมาณ10หรือเกือบ10เนี่ยค่ะไม่ต่ำไปกว่านี้แน่นอน
มีความกังวลใจไหมครับ
โดยส่วนตัวไม่ได้มีความกังวลใจใดๆเลยเพราะว่ารู้ว่าพี่เต้ทำวงการนี้มาก็อย่างน้อยก็ 7-8 ปีเกือบ10 ปีนะเท่าที่เราทราบเนาะแล้วก็พี่เต้จะเป็นคนที่คัดทรัพย์ทรัพย์ที่คัดมาก็คือทรัพย์ที่ดีให้กับนักลงทุน
โอ้ ถามสุดท้ายเลย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างได้เข้ามารับ
ที่ให้พี่เต้ดูแลขายฝากใช่ไหมรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกดีที่ทำให้เงินเราหมุนไปได้ตลอดเวลาเราเองเราถนัดอสังหาเนาะก็ต้องเลือกคนที่เราไว้ใจในการลงทุนรู้สึกประทับใจทีมงานที่ดูแลเราตั้งแต่ต้นจนจบเลือกทรัพย์พาไปดูทรัพย์ก็ดูแลระหว่างทางให้เราด้วยเขาไม่ใช่แค่กินค่าคอมมิชชั่นของเราไปเราก็รู้สึกว่าเรา
ขายฝาก ได้ดูแลครับ
happy กับที่นี่
สุดท้ายขอขอบคุณพี่เจี๊ยบมากนะครับครับผมที่วันนี้เสียสละเวลาเข้ามา
<laughs> ได้เลยค่ะ ได้เลย
รับขายฝากให้ทางทีมงานโค้ชเต๊ะครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ